โอเค เดี๋ยวเรามาดูแนวข้อสอบกันนะครับคำสั่งเขาบอกว่าจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเราลองมาดูที่ข้อแรกกัน ผลลัพธ์ของ 2 ยกกำลัง 65 คูณกับ 5 ยกกำลัง 60 ทั้งหมดมีกี่หลัก เขาถามหาอะไรจำนวนหลักของมันจำนวนหลักของมัน เช่นยกตัวอย่างครูเขียนอย่างเงี้ย100 100นี่มีเท่าไหร่ มี 3 หลักใช่ไหมหลักหน่วยหลัก 10 หลักร้อยเนี่ยก็คือจำนวนหลัก ถ้าเป็น 3,000 3,000 นี้ก็มีกี่หลัก หลักหน่วย หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 4 หลักอันนี้ก็คือจำนวนหลักที่เขากำลังพูดถึง ตรงนี้แน่นอนว่าคนออกข้อสอบเขาคงไม่ต้องการให้เราหา 2 ยกกำลัง 65 คูณกับ 5 ยกกำลัง 60 เพราะมันจะใช้เวลานานมาก 3 วันอาจจะทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเอา 2 ไปยกกำลัง 65 เรื่อยๆเนี่ยก็เป็นงานโหดแล้วอะนะ เป็นงานโหดแล้วอะมันทำไม่ได้นะครับ มันจริงๆมันทำได้แหละ มันทำได้แหละ แต่มันใช้เวลานะครับ มันใช้เวลามากนะครับ โอเค แล้วเราจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวครูขอเอาโจทย์เนี่ยมาเขียน แล้วเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะอ่ะ2ยกกำลัง 65 2 ยกกำลัง 65 แบบนี้นะ คูณกับ 5 ยกกำลัง 60 5 ยกกำลัง 60 สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนดูตัวแรก นักเรียนสังเกตเลขชี้กำลังนะ 65 กับ 60 มันต่างกันอยู่ 5 มันต่างกันไม่เยอะนะ มันต่างกันไม่เยอะนะ อันที่ 2 2 กับ 5 ถ้า 2 กับ 5 คูณกันมันจะกลายเป็น 10 ถูกต้องป่ะ2 กับ 5 คูณกันจะกลายเป็น 10 ตรงเนี้ยครูจะพยายามปรับนะ ปรับไอ้เจ้า 65 เนี่ยนะ ให้มันกลายเป็น 60 ปรับเลขชี้กำลังให้มันกลายเป็น 60 แล้วปรับได้ยังไงคนถามนักเรียน ตรงเนี้ยมันมี 60 ซ่อนอยู่ ตรงเนี้ยมันมี 60 ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ยังไง นักเรียนมาดูพร้อมกับครู ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ครูจะเขียนเป็น 2 ยกกำลังอะไร ยกกำลัง 5 คูณกับ 2 ยกกำลัง 60 แบบนี้ คุ้นๆไหมบรรทัดนี้ ฐานเหมือนกันใช่ป่ะ คูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เอา 5 บวกกับ 60 จะได้เป็น 65 ก็คือจะได้ตัวบน ถูกต้องป่ะ จะได้ตัวบน เห็นไหมที่ครูบอกว่ามันมีเลขชี้กำลังที่เป็น 60 ซ่อนอยู่ นักเรียนที่เราเคยเรียนใช่ไหม เราเคยเรียนตัวนี้ถูกต้องป่ะ เนี่ย 2 ยกกำลัง 5 คูณกับ 2 ยกกำลัง 60 ฐานเหมือนกัน คูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็นตัวบน แต่อันเนี้ยเขาให้ตัวบนมา เราต้องสามารถทำให้กลายเป็นตัวข้างล่างตรงนี้ให้ได้ เหมือนกับเราขับรถย้อนสอนอะใช่ป่ะ มันจะดูหวาดเสียวแล้วมันจะดูยาก ข้อสอบเนี่ยเขาก็จะชอบทำให้มันดูยากๆนะ นักเรียนลองดูตรงนี้นะ เนี่ยปกติใช่ป่ะ ปกติใช่ป่ะ เราท่องจากซ้ายใช่ป่ะ ไปหาขวาแบบเนี้ยเราทำได้แน่นอนไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม แต่จากตรงเนี้ยกระโดดมาตรงเนี้ยเราทำได้แน่นอนไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะย้อนกลับมาแบบนี้ นี่แหละมันจะเป็นความยากอีก1 step ซึ่งนักเรียนจะต้องฝึกความยากตรงนี้ด้วย ฝึกเยอะแค่ไหน ฝึกให้เคยชิน เคยชินจนกระทั่งว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องธรรมดาธรรมดาใช่ไหมเป็นแค่เรื่องธรรมดาธรรมดานะ โอเค เนี่ยข้อสอบมันชอบแบบเนี้ย มันชอบทำให้เราแบบดูหวาดเสียวอะ่ะ โอเค เราได้ตรงนี้ออกมาแล้วใช่ป่ะ เราก็คูณอะไร คูณ 5 ยกกำลัง 60 แบบนี้ ตรงเนี้ยครูจะบอกว่ามันก็ย้อนศรเหมือนกัน เหมือนกับการขับรถย้อนศรทำให้เราดูหวาดเสียว ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยโฟกัสดูเฉพาะตรงนี้ให้ดีๆ เนี่ย ตรงนี้ให้ดีๆนะ นี่ ตรงเนี้ยเดี๋ยวครูจะเอามารวมกัน เดี๋ยวครูจะเอามารวมกันนะ เขียนตัวเดิมไปก่อนว่า 2 ยกกำลัง 5 แบบนี้นะ คูณกับครูรวมกันได้เท่าไหร่ ครูจะได้เป็น 2 คูณ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 60 แบบนี้ เขียนแบบนี้ได้ไหม ลองเช็คดู ถ้าเป็นบรรทัดนี้ใช่ไหม แล้วมีเลขชี้กำลังเป็น 60 ใช่ไหม ให้เอา 60 ขึ้น แจก 60 ไปลุย จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 60 แจก 60 ไปลุย จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 60 เห็นไหมนักเรียน จากบรรทัดนี้ทำเป็นบรรทัดนี้มันง่าย แต่จากบรรทัดนี้ทำเป็นบรรทัดนี้เหมือนการขับรถย้อนศร นักเรียนลองมาดู นี่ย้อนศรยังไง ตรงนี้ใช่ไหม ปกติเราทำจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ มันดูง่าย แต่ถ้าเป็นตรงนี้มาเป็นตรงนี้ เราต้องอาศัยจินตนาการนิดนึงใช่ไหม ก็คือการดึง3เนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกวงเล็บ โจทย์จะชอบทำให้เราทำเขาเรียกอะไรนะ โจทย์จะชอบทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกงงแล้วก็สับสนนะ จะชอบทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากใช่ไหมมันยาก แต่ถ้าใครเนี่ยทำบ่อยๆจะค้นพบว่าอ๋อมันก็ทำแบบเนี้ยนะทำไปทำมาทำไปทำมาสิ่งที่มันยากๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ ฉะนั้นการฝึกทำโจทย์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย นักเรียน2ยกกำลัง5ได้เท่าไหร่ ถ้าใครทำบ่อยๆจะตอบไปเลยว่าคือ32 เพราะว่าอะไร มันทำบ่อยจนกระทั่งว่ามันท่องได้แล้วอะมันท่องได้แล้วอะถ้าใครยังไม่รู้นะ2ยกกำลัง5 2ยกกำลัง5ความหมายของมันก็คือเอา2คูณกัน เอา2คูณกัน คูณกันกี่ตัว คูณกัน5ตัวคูณกัน5ตัวแบบนี้ เวลาคูณก็ค่อยๆคูณทีละตัวทีละตัวนะ2คูณ2เป็น4อันนี้ก็แล้วกันนะ2คูณ2เป็น4 4คูณ4เป็น16เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ป่ะ16คูณ2ได้เป็น30อะไร32นะได้32ครูเขียนตรงนี้นะ32เขียนเท่ากับ32ไปก่อนตรงนี้นักเรียน2คูณ5มีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น10 10ยกกำลังอะไร10ยกกำลัง60 10ยกกำลัง60นักเรียนจำได้ปะที่เราเคยคุยกัน ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเป็น10ยกกำลัง1ความหมายของมันก็คือ10ใช่ไหมความหมายของมันก็คือ10นะก็คือมี0ตามอยู่อะไรมี0ตามอยู่ตัวหนึ่งถ้าเป็น10ยกกำลัง2ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่มีค่าเป็น 100 มี0ตามอยู่เท่าไหร่ มี0ตามอยู่2ตัว มี0ตามอยู่2ตัวใช่ไหมมี0ตามอยู่2ตัว เอาใหม่ ถ้าเป็น10ยกกำลัง5ล่ะก็คือเขียน1แล้วตามด้วย0กี่ตัว ตามด้วย0 5ตัวใช่ไหม1 2 3 4 5 5ตัวเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ โอเคป่ะ โอเคนะ พอเข้าใจ concept นะ ถ้าเป็น10ยกกำลัง60ก็คือมีเลข1แล้วมี0ตามอีก60ตัว มี0ตามอีก60ตัว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการหาจำนวนหลัก ถ้าเราต้องการหาจำนวนหลัก เราก็ต้องค่อยๆคิดทีละตัว กลับมาคิดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ32ขอดูตรงนี้ก่อนนะ32ครูถามนิดนึง มีทั้งหมดกี่หลัก มีอยู่2หลัก เคลียร์มาตรงนี้ มี2หลักนะครับ ตรงนี้มี2หลัก ถ้าเกิด10ยกกำลัง60 60มีกี่หลัก มีกี่หลัก มี60หลักนะครับ มันก็จะมี60หลัก ก็หมายความว่ามี1แล้วตามด้วย0เท่าไหร่0 0 60ตัวนะครับ มี1แล้วตามด้วย0 60ตัว เราก็รวมตรงนี้เลยนะ นี่ รวมตรงนี้ก็จะเป็น2บวกกับ60 2บวกกับ60นะ ก็จะได้เป็น62หลัก จะได้เป็น62หลักนะครับตอบ62หลัก ตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่า ครูครับ ผมว่าตัวนี้นะ10ยกกำลัง2มันได้100อันนี้มัน3หลักไม่ใช่หรอครับครูอันนี้มันเป็น3หลักแล้ว อันนี้มันเลข2แต่มันได้3หลักถ้ามันเป็น60มันก็ต้องได้เป็น61หลักสิครับครูนักเรียนตรงเนี้ยนะ เราลองยกตัวอย่างดูตรงนี้10ยกกำลัง5ใช่ปะมันตามด้วย0กี่ตัว5ตัวแล้ว1มันก็จะไปคูณกับอะไร ไปคูณกับ32ใช่ป่ะมันไปคูณกับ32หมายความว่า32มันมี0ต่อท้ายอีก5ตัวโอเคป่ะแต่อันเนี้ยมันไปคูณกับอะไร0ทั้งหมดกี่ตัว60ตัว0ทั้งหมด60ตัวใช่ไหมมันก็มี32ไปคูณกับ0 60ตัวเนี่ย32มันมีอยู่2หลักแล้วก็0อีก60ตัวเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่60หลักมันก็รวมกันได้เป็น62หลักพอเข้าใจนะ พอเข้าใจนะคือบางคนที่คิดลึกๆอาจจะสับสนตรงนี้นะอาจจะสับสนตรงนี้นะครับสรุปแล้วข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบข้อ3